ห้า ห้า เจอเจ้าตัวนี้ข้างทางเดิน ในสวนรถไฟ นอนอยู่บนต้นไม้สบายใจ นึกว่าจระเข้ แต่คือตัวเหี้ยนั่นเอง โดยวงเหี้ยมีเกือบ แปดสิบ ชนิด เป็นกิ้งก่าขนาดใหญ่ ความยาว สองจุดห้า ถึง สาม เมตร ชอบอาศัยอยู่บริเวณใกล้แหล่งน้ำ ว่ายน้ำเก่ง และดำน้ำนาน อุปนิสัยเป็นสัตว์ที่หากินอย่างสงบตามลำพัง จะมารวมตัวกันก็ต่อเมื่อพบกับอาหาร และมีนิสัยตื่นคน เมื่อพบเจอมักจะวิ่งหนี มีเล็บที่แหลมคมสำหรับการปีนป่าย โดยปีนต้นไม้ได้อย่างคล่องแคล่ว ชอบหากินของเน่าเปื่อย เศษซากอาหาร บางครั้งก็จะกินสัตว์เป็นๆพบได้ทั่วไปในชุมชนเมืองใหญ่ เช่น หลายพื้นที่ของกรุงเทพคำว่าเหี้ยนั้นมักใช้เป็นคำด่า และเป็นคำหยาบคาย หรือภาษาที่ไม่สุภาพ สำหรับสามัญชนทั่วไปในภาษาไทย บางครั้งจึงเลี่ยงไปใช้คำว่า ตัวเงินตัวทอง หรือ ตัวกินไก่ หรือ น้องจระเข้ แทน หรือบางครั้งก็ใช้คำว่า ตะกวด